8:58 นาทีนะครับ วันเสาร์ที่ 12 กันยายน 2563 หรือ 2020 รถตู้เข้าเช็คด้วยอาการแอร์วิ่งไปแล้ว แอร์ตัดแล้วความเย็นหายนะ ความเย็นหาย ตอนเลขไมล์ 255,420 กิโลเมตร เช็คระบบไฟกันก่อนนะครับ อาการคอมไม่ทำงาน แรงดันน้ำยาแอร์ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะฮะ เดี๋ยวเราลองติดเครื่องกันก่อน เดินเบาครับ เดินเบา ค่าการทำงานอยู่ประมาณ 50 ไฮอยู่ 175 นะครับ เร่งเครื่องครับ เร่งเครื่องอยู่ประมาณ 40 ไฮอยู่ 200 นะครับ จากการตรวจเช็คของช่างนะครับ ตอนนี้ระบบ คอมแอร์กลับมาทำงานแล้วนะฮะ ไฟตาแมวติดแล้วนะครับ ไฟตาแมวติดแล้ว ความเย็น ตู้หน้า 12 องศานะ เดินเบา ตู้หลังได้ 11.8 นะครับ อุณหภูมิในห้องตอนนี้ 28-29 องศา รอบเดินเบานะฮะ ตู้หน้าตอนนี้ลงมา 11.9 แล้วครับ เดินเบา 11.8 นะครับ ก็เช็คดูระบบไฟนะครับ คอมไม่ทำงานนะครับ คอมแอร์ตัดนะฮะที่ 7 องศานะครับ คอมแอร์ตัดที่ 7 องศา ก็ test การทำงานระบบ อาการตัดแล้วไม่ต่อ นะตัดแล้วไม่ต่อ แอร์ตัดไฟตาแมวดับนะต่อที่ นะตอนนี้ต่อการทำงานที่ 14 นะ 14 ตู้หน้านะ ตู้หน้า ตู้หลังก็ความเย็นอยู่ที่ 11 อยู่ เช็คระบบอยู่นะฮะเช็คระบบการทำงาน เร่งเครื่องความร้อนไม่สูงนะ เดินเบาความร้อนปกติ นะ นี่ ครับ กันนิ่มๆนะ ไปเรื่อยๆ ตรงนี้จะมีปั๊มนะครับ ก็ยังไม่ให้เลี้ยวเข้า ความเย็นลงมาได้ถึงนะฮะ 6.5 ตู้หลังได้ 8.4 นะครับ 8.4 รถจอด นะ ระบบแอร์หลังจากลองวิ่งลอง test การทำงานก็ตัดต่อปกติทุกอย่างนะครับ ไฟก็ทำงานนะโชว์สถานะการทำงานปรับสุดปรับครึ่งหนึ่ง ปกติทุกอย่าง เสร็จเรียบร้อยนะครับตรวจเช็คระบบไฟให้ ก็ รับอเมร่าเข้าซ่อมต่อ นะครับ เรียบร้อยครับ